Like a Hellcat.
กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่กับเกม Critical Strike เป็นเกมยิงปืนออนไลน์เกมบนมือถือกันนะครับ ไปกันเลยครับ เลือกด่านกันเลย ตอนนี้ก็กำลังค้นหาเซิร์ฟเวอร์ เฮ้ อยู่กับหน้าโหลดแล้วครับ เราจะเลือกฝ่ายแดง ไป go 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 ไปไปเล่นยังไงวะ เล่นไม่เป็น อ้าว มาปั๊บตายเลย เดินอยู่ดีๆก็ตาย อยู่นี่ไง ไม่ตายเว้ย ไม่ตายเว้ย ตายอีกแล้ว ทำไมเราตายบ่อยกันวะเนี่ย อยู่ไหนกันเอ่ย ทำไมนั่นไง อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหน เฮ้ย เอ้ามันยิงจากไหนวะ ตายอีกแล้ว เอ้า ตายอีกแล้ว เดี๋ยว ไม่ตายขอได้ skill ขออัดระเบิดไปเลย ไฟเดอะโฮม โอ้โห มันยิงเรานัดเดียวเราตายเลย โอ้ยิงยากกว่าเกมนี้ เอาตายก็ ทำไมเรายิงไม่เคยโดนเลยนะอ้าวตายก็ ตายตลอดเลยมาเลยครับมาเลยครับ มาครับมาเลยครับ มาครับมาเลยครับมาเลยครับ โหดูฝั่งเราที่ศูนย์ เรายังไม่ได้จะคิวเลย เอาเพื่อนเรายืนทำอะไรวะนี่ ไง เฮ้ย ขอหน่อยขอหน่อยขออีกหน่อย ขออีกหน่อย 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 เอาตาย ตายแล้ว คิวแรกคิวแรก คิวแรกคิวแรกเว้ยคิวแรกเว้ย คิวแรกครั้งแรกไม่ได้คิวเลย โยนระเบิดไปโยนระเบิดไปโยนไป ไม่โดนไม่โดนไม่โดน ไม่โดนไม่โดนโอ้โหนัดเดียว ตายซะงั้น อ้าวตาย ยังไม่ทันทำอะไรเลย ตายซะแล้ว ไหนกันนะ หายมันหาย มันแอบไว้ไหนนะ โอ้แพ้เอ้าชนะ ชนะได้ไงวะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ